รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
วันที่ เก้า ธันวาคม โครงการแนะแนวให้ความรู้การศึกษา หลักสูตร กศน สองห้าห้าหนึ่ง สำหรับนักศึกษากลุ่มเป้าหมายทหารกองประจำการ สถานที่ ค่ายโสณบัณฑิต เพื่อให้นักศึกษากลุ่มเป้าหมายทหารกองประจำการ มีความเข้าใจเรื่องโครงสร้างหลักสูตร วิธีการเรียนรู้ ตลอดถึงกฎระเบียบการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเรียนการสอน กลุ่มเป้าหมายนักศึกษาและครูประจำกลุ่มกองทหารประจำการ วันที่ สิบสาม ธันวาคม โครงการส่งเสริมการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร สถานที่ หอประชุมที่ว่าการอำเภอปาย เพื่อให้นักศึกษามีความรู้เกี่ยวกับกฎจราจรเบื้องต้น และสามารถนำไปใช้ในการขับขี่อย่างปลอดภัย และทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์และรณรงค์ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ วันที่ สิบแปด ธันวาคม โครงการกีฬาสกลระดับอำเภอปายสานสัมพันธ์เพื่อสุขภาพและความสามัคคี กิจกรรมการแข่งขันกีฬาวันที่ สิบแปด ธันวาคม และการฝึกซ้อมวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สถานที่ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาและครู สกลระดับอำเภอปาย ได้ออกกำลังกาย มีสุขภาพแข็งแรง และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักศึกษากับครู ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองห้าห้าหนึ่ง ให้กับนักศึกษา ตามปฏิทินการพบกลุ่มในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย
งานการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต
สกลระดับอำเภอปาย ต้อนรับคณะดูงานจากสกลระดับอำเภอเมืองชลบุรี เยี่ยมชมห้องสมุดประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุด บริการยืมคืนภายในห้องสมุด กิจกรรมห้องสมุดมีชีวิต ทำความสะอาดทั้งภายในและบริเวณภายนอกของห้องสมุด กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด หมุนเวียนหนังสือจุดบริการ
ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
วันที่ สี่ ธันวาคม นายสุรินทร์ คงเสถียรภาพ ผู้อำนวยการสกลระดับอำเภอปาย พร้อมด้วยบุคลากรทุกคน จัดกิจกรรม ปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ ณ ฐานการเรียนรู้ข้าวอินทรีย์ภายในสกลระดับอำเภอปาย
งานภาคีเครือข่าย
วันที่ ห้า ธันวาคม สกรระดับอำเภอปาย นำโดยนายสุรินทร์ คงเสถียรภาพ ผู้อำนวยการ ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ
นางสาวผุสดี ช้ามะเริง ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ที่วัดศรีดอนชัย ตำบลเวียงเหนือ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน
โดยมีนายอเนก ปันทยม นายอำเภอปาย เป็นประธานในพิธี
สกร.ระดับอำเภอปาย ผ่านการประเมินศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา จึงได้มีเครือข่ายหลายหน่วยงานติดต่อเพื่อมาขอศึกษาดูงาน ซึ่ง สกร.ระดับอำเภอเมืองชลบุรี ได้เข้าศึกษาดูงาน เพื่อพัฒนาเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานของบุคลากร สกร.ระดับอำเภอเมืองชลบุรี
ขอจบการรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปาย ขอขอบคุณค่ะ